มาเข้าสู่ข่าวของคุณสจีกันบ้างนะ
คุณด้วยหรือเปล่าไปด้วยกัน
เอาเหรอ <laughs> ก็บอกสังคมไทยเนี่ยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยหลายภาคส่วนก็พยายามให้ความช่วยเหลือนะ
ค่ะ
ล่าสุดก็มีโครงการสุขอาสาร่วมแบ่งปันความสุขที่สถานสงเคราะห์คนชรานะครับ
ก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนชราได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
นี่แหละครับแหม
นี่แหละค่ะเป็นสถานที่สถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีหลวงพ่อเปิ่นนครปฐม
ครับ
นายแพทย์สุรพลโลศิริวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไทสามก็นำจิตอาสา นักกายภาพบำบัดจัดกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุเน้นสร้างสุขภาพดีความสุขสนุกสนานให้กับคุณยายคุณตานะคะ
ครับ
พร้อมกับออกหน่วยเคลื่อนที่ตรวจสุขภาพ วัดมวลกระดูกแล้วก็เลี้ยงอาหาร
อืม
พร้อมกับการแสดงความบันเทิงสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับคุณยายนะคะ มีเค้กวันเกิดมอบให้กับคุณยายที่เกิดเดือนนี้
เมื่อกี้ไง เป่าเค้กไปด้วยคุณ
เหมือนคุณอนุวัฒน์กับคุณณัฐพงศ์
ยังยังยังไม่ถึงช่วงวัยผู้สูงอายุนะฮะ
ค่ะ อีกทั้งยังมีการมอบสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็เวชภัณฑ์ไว้แทนความห่วงใยให้ดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ที่เห็นอยู่